นะคะทุกคนก็อยู่กับช่องอะไรไม่ใช่โอเค อ่ะก็คือตอนนี้เราอะไรวันนี้เราก็คือจะมาบอกว่าเรา <laughs> เหมือนเดิม พออีเวนต์นั้นน่ะ zizzy เอาด้วยบอยโอเคเป้าหมายเรียบร้อยแต่เป้าหมายจริงๆของผมคือ <laughs> ก็กะว่าจะเอามาจะไปเอาตัว snowman นะแต่ไม่เอาละ แต่ใช่ ผมจะมาบอกบางคนด้วยว่าถ้าใครไม่เห็น zizzy แบบ zizzy skin นะให้เอากดนี้มันอยู่กับ zizzy เลย ใช่ ไม่อยู่กับ zizzy เลยจ้า แจ็คเก็ตเออผมได้หมดใช่ไหมเหลือแค่เจนน่าเจนน่ายังไม่ได้ ชื่อเจนน่าหรือ เขาบอกว่าชื่อเจนน่า ไม่รู้อ่านออกหรืออ่านถูกไหมนะ ก็โอเค โอเคนีโน่มันได้แล้ว เมื่อกี้ฟาดจะเรียบเลย ก็คือเมื่อกี้เราก็เติม เซิร์ฟลงมาก็คือเราใช้วินโดว์ไปใช่ไหมคือมีแต่คนเก่งใช่ไหมและสุดท้ายผมชนะเหมือนเดิม แต่พอใจระดับขี้โกง ก็ไม่รู้นะจะพูดไงดีนะแต่ก็เหอะ ก็เดี๋ยว ก็เหอะว่าแค่นี้ทุกคน บ๊ายบายทุกคน